สาวนา พาแซ่บ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับช่องสาวนาพาแซ่บค่ะ มื้อนี้สิพามากินตำมาม่าใส่หมูยอค่ะ มาจ้า มากินนำกันเลยค่ะ กินคำใหญ่ๆนำกันเลยค่ะ อืม แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง อืม ปลาร้าเจ้านี่นัวนัวค่ะ ใส่ส้มตำนัวว่าซั่นหอมห่วยๆเลยค่ะ อืม สำหรับคลิปนี้กะกินให้เบิ่งเท่านี้แหละเด้อค่ะ จังใดกะฝากไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องสาวนาพาแซ่บในเด้อจ้ะสิได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะ หรือว่าอยากให้สาวนาเฮ็ดคลิปอีหยังให้เบิ่งกะคอมเมนต์มากันเยอะๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ